สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้เราจะมาโชว์เราจะมาทำวิธีการทำ <laughs> wedding band ค่ะ ก็ wedding band ตัวเนี้ยมันจะต้อง matching เนาะ ก็เลยเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ โอเคค่ะ ก็เราทำง่ายๆเนาะ ไม่ยาก ไม่ยาก เดี๋ยวไอ้พวกนี้เราขอกรุ๊ปมันก่อนนะ กรุ๊ป แล้วเดี๋ยวจะ move ไปนิดนึง โอเค โอเคค่ะ โอเค ตัวนี้เราก็ move มานิดนึง เพราะว่าตอนนี้เราจะทำ wedding band เนาะ ก็ finger size ก็เหมือนเดิม ลูกค้าเอา finger size O ใช่ไหม เราก็ต้องทำ profile มันขึ้นมา ก็ใช้ตัวนี้ profile ตัวนี้เราก็มันหนาอยู่ 1.5 เราก็จะทำ 1.6 ในไฟล์ แล้วก็ความกว้างมัน 2 มิล เราจะทำประมาณ 2.1 2.1 ในไฟล์ค่ะ ก็ประมาณนี้ แต่อีตัวเนี้ยมันจะพิเศษขึ้นมานิดนึง เพราะว่าเราจะลาก เราจะทำให้มันหนาขึ้น เรามีเหตุผลว่าทำไมเราถึงทำ อันนี้แบบวิธีง่ายๆของเราอะนะ ก็คือเราทำเป็นไกด์ให้ดูเนาะ ก็ไม่ได้ว่าจำเป็นจะต้องเป็นวิธีเราอะไรเงี้ย โอเค ก็มาที่ sweep to real ไปอันที่ 1 2 แล้วก็ profile แล้วก็คลิกขวา 2 ครั้ง oops โอเค ถ้ามันเป็นแบบนี้ใช่ไหม บางทีอาจจะต้องย้ายลูกศรมันอะไรเงี้ย เดี๋ยวลองอีกรอบหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง สอง จึ๊บ มันแบบนี้อาจจะลองย้ายไปอีกมุมอีกด้านหนึ่ง เออ เห็นไหม ได้ละ ก็ maintain height ให้มัน ถ้าเราไม่ maintain height มันจะหนา ข้างบนมันจะหนากว่าข้างล่าง ถ้าเรา maintain height มันก็จะหนา มันก็จะกว้างเท่ากันทั้งหมด คิดว่าทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้ว แล้วก็ โอเค เราก็เอามันมาแนบตรงนี้ เพื่อที่ว่าจะได้รู้ว่าส่วนไหนมันจะต้องโค้งใช่ไหม อันนี้เราคิดว่าเราต้องเพิ่มจุด เพราะว่าเราจะใช้เคส เราจะใช้ตัวนี้ค่ะ ง่ายๆเลย ง่ายมาก case editing ก็ไปที่ case edit แล้วก็ bouncing box C plan เราคิดว่าน่าจะสัก 12 point count 12 แล้วก็อันนี้ก็ 12 12 ทุกอัน แล้วก็ double click ไป 2 ครั้ง เห็นไหมอยู่ มันก็จะมีจุดเยอะใช่ไหม เพราะเราเพิ่มไป 12 แล้วก็จะเอาแค่จุดตรงกลางแค่นี้แหละ แล้วก็ move มันออกมานิดหนึ่ง ให้มันพอมีที่แบบเวลาประกบกันมันจะได้ไม่เสียดสีกัน ข้างล่างก็ดูให้มันมีแกลบนิดหนึ่งแค่นั้นเลย แค่นี้แหละอยู่ โอเค อันนี้ใช่ไหม แล้วตอนนี้เราจะตัดรอบวงมัน เรามี finger size อยู่แล้วเนาะ แล้วก็คลิกที่ surface แล้วเราก็ไปที่ cut to ring real ก็คลิกไป select surface enter นี่ก็ได้แบบนี้ แล้วก็คลิกขวาไป เห็นไหม มันก็จะเก็บตัว master ให้เรา แล้วเราก็ซ่อนตัว master ไว้ ก็แค่นี้แหละอยู่ เราก็ได้ละ แล้วตอนนี้เราจะทำ what's that เดี๋ยวนะคะ เราจะทำเส้น เราจะทำเพชรให้มันมาตรงกับอันแรก ก็ โอเค สีมัน อันนี้ไปหน่อย ไม่ค่อยเห็นนะ เออ จริงๆก็เห็นอะไรอยู่ โอเค เดี๋ยวเราต้องทำเส้นตรงกลางของ surface ก่อนนะ เพราะว่าเราต้องการเส้นตรงกลางของแหวนตรงเนี้ย ของแชงตรงนี้ใช่ไหม เราก็ต้องมาที่ เดี๋ยวดูก่อน ตัวนี้ extract iso curve from surface ก็คลิกไป แล้วก็มาคลิกที่ surface เห็นไหม มันก็จะมีตัวตรงเนี้ยที่มันเป็นทรงตามของมันอะเราก็ลากมาให้มันอยู่ตรงกลางมากที่สุด ถ้าตรงกลางเนี่ยมันก็จะไม่เห็นแบบนี้ แล้วก็คลิกขวาออกมา ก็ได้เส้นละ ได้เส้นนี้ละ โอเค แล้วหลังจากนั้นเราก็ทำ Gems on surface no Gems on curve ก็ลากขึ้นไปเลยค่ะ เอาไว้ข้างบนนี้ก่อน ให้มันมาตรงๆกันแป๊บหนึ่งก่อน แล้วตอนนี้เราก็ต้อง make sure ว่ามัน target object ให้มัน sit on surface ใช่ไหม ถ้าจะให้มัน sit อะเพราะบางทีมันก็จะเบี้ยวๆอะอยู่ เราก็ต้อง make sure มัน surface on surface ก็คลิกที่ target object แล้วก็อันนี้คือ target เรา ก็ enter มันก็จะแนบสนิท คือจริงๆอีตัวนี้มันไม่ได้เบี้ยวหรอก แต่ถ้าหากว่ากรณีที่มันเบี้ยวบางทีอะ โอเค ที่นี่ที่ไหน อ๋อ ไซส์เพชรตัวนี้ก็ 1.3 ค่ะ เราก็จะดึงมันลงมานิดนึง ยุบลงมา ให้มันตรงกับอันเก่าให้มากที่สุด แล้วตอนนี้ตรงกลาง อันนี้ก็โอเค กลาง เราก็ mirror มัน ถ้า mirror มันก็จะจบเท่ากัน มันได้ไหม มีไหมเนี่ย อ้าว ทำไมตัวนี้มันไม่มี mirror no idea นี่ what happening อ๋อ มัน mirror ข้างล่าง ไม่ใช่ ไม่ต้องการ เราต้องการให้มัน mirror hang on where is it เราต้องการให้มัน mirror เดี๋ยวนะ ทำไมมัน mirror แบบนั้นนะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ทำไมมันไม่ mirror ไปซ้ายขวา ทำไมมัน mirror ไป flip corner ก็ทุกอย่างเราก็ไม่ได้นี่นะ ไม่เป็นไร mirror ไม่ mirror ก็ได้ เอาให้มัน come stone น้อย โอเค ไม่เอาอะ ไม่ mirror เดี๋ยวค่อยก๊อปไปอีกด้านหนึ่งก็แล้วกัน โอเค ก็ตอนนี้ก็เดี๋ยวขอเซฟแป๊บนึง ไม่งั้นนี่เดี๋ยวแบบ เมื่อกี้ก็ทำไปแล้วมันหายจ้า Hang on what is this เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ Oops. อ้าว งานเก่าอยู่ไหน งานเยอะมาก อ๋อ 258 โอเค 4 258 โอเคค่ะ โอเค save ไว้ละเพื่อความปลอดภัย ก็ตอนนี้เราก็จะ แป๊บหนึ่งนะ you โอเค แล้วก็อาจจะต้อง ungroup มัน แล้วก็ mirror มันอีกรอบหนึ่ง เห็นไหม mirror มาอีกข้างหนึ่ง อันนี้ hide ไว้ก่อน hide ไว้ก่อน โอเค ตอนนี้เราจะมาทำตัวตัดมันนะ กรุ๊ปมันก่อนนะ ก็สร้างตัวตัดมันมา มีตัวนี้ อันนี้ขอเอามาเป็นไกด์ โอเค นอกนั้นก็ทิ้งมันไป อันนี้เป็นตัวตัดตรงกลางของมัน เราแค่อยากได้ไกด์มันไว้เฉยๆ แล้วเดี๋ยวเราก็จะ delete มัน แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น Gems on Surface อะหน่อย Micro Prong ใช่ไหมคะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นอีตัวตัดระหว่างเพชรเนาะ ก็อีกรอบหนึ่ง แล้วก็มาตรงนี้ between gems ก็ปรับตรงนี้ได้เลย หรือว่าอยู่จะปรับตรงนี้ก็ได้นะ แต่ถ้ามันมีลูกศรตรงนี้ก็ปรับตรงนี้แหละ ปกติเราทำประมาณ 10 12% ประมาณนี้ เห็นไหม อันนี้ก็เท่าตัวเก่าแล้วเนี่ย ที่เราเก็บมันไว้ โอเค อาจจะต้องขึ้นมาดูข้างบนนี้นิดนึงนะ เพราะว่าบางทีอ่ะ มันเล็กเกินไปอะไรเงี้ย อันนี้เราขอเพิ่มเป็น2ให้มันยาวขึ้นมานิดนึง ประมาณนี้นะ แล้วก็เราก็อยากให้มันลงมานิดนึง cutter position ให้มันลงมานิดนึง แล้วก็ขอมันผอมลงนิดนึง โอเค ก็ดูแล้วน่าจะเรียบร้อยนะยู อาจจะ fillet นิดนึงก็ได้ ถ้าหากว่ายูอยากจะ fillet นะ 0.2 มิล ปกติเรา fillet แค่ 0.2 มิลแค่นั้นแหละ เย็บ นี่ไง แค่ อ้าว เบื่อที่สุดเลย มันไปตามเส้น 0.2 มิล โอเค จะตัดแล้วนะ ก็กดไปที่ surface แล้วเราก็กดไปที่ Control B ก็ได้ หรือว่าอยู่จะไปที่ Boolean ก็ได้ Hang on, where's Boolean? อ๋อ นี่ Boolean Boolean นี่นะ Boolean ตัวนี้ไม่เก็บ master นะ แต่ถ้าเป็น Boolean ที่มีสายไฟฟ้าเนี่ย ไฟฟ้าอันเนี้ย <laughs> มันจะมีเป็นตัวเก็บ master แต่ว่าครั้งนี้ไม่อยาก ก็เลยก็จะไว้งั้นแหละ อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเพราะเรามี copy แล้วนี่ ใช่ไหม เออ ใช่เรามี copy ละ โอเค copy ตัวหนึ่งก็ได้ เผื่อไว้ ก็อันนี้นะคะ ก็กด surface Control B ก็คือ boolean นั่นแหละ แล้วก็กดสีส้มตัวตัดมัน enter เอวแค่นี้ยังอยู่ เห็นไหม ได้ละ That's it. แล้วก็เอามาประกบ แล้วตอนนี้ลูกค้าต้องการสอง wedding band เราก็ copy เลยจ้า เห็นไหมยูสวยงาม ตรงกันเป๊ะ โอเค แค่นี้แหละวันนี้ เดี๋ยว render ให้ดูแป๊บหนึ่ง ชอบตอน render นั่นแหละ ตอนที่ทำ CAD ใหม่ๆอ่ะ ที่สิ่งที่ชอบที่สุดก็คือตอน render เราก็เลยแบบจะต้องทำยังไงเพื่อที่ว่าจะได้ render อ่ะ ก็ต้องทำงานให้เสร็จไง แล้วก็จะได้ render 2.35 โอเค ก็จะประมาณนี้ ในภาพที่ลูกค้ามันก็จะเป็นเนี่ยนะคะ yellow gold เดี๋ยวขอ save แป๊บหนึ่ง save ไว้ก่อน โอเคจ้ะ ตัวข้างบนนี้กับสีฟ้า ก็คือ white gold แล้วก็เพชรก็คือเพชร แล้วเราก็จะเอามาตัวอันนี้ที่เราสร้างไว้ เดี๋ยวลองดูนะ สวยงาม 15 นาที เสร็จ โอเค see you again later bye ค่ะ